จะมาลองดูวิธีการจูงหมา2ตัวพร้อมกันนะครับ ก่อนที่จะพาจูงออกเดินนะครับ หมาต้องอยู่ในโหมดนี้คือโหมดที่สงบ นะครับ ผ่อนคลายนะครับสายจูงเวลาจูงเวลาเดินต้องหย่อนนะครับ อันนี้ถ้าหมาลุกขึ้นเดินก่อนเราก็ต้องกลับหมาเอาหมากลับมาแก้ให้เหมือนเดิมก่อน นะครับ ทำช้าๆใจเย็นๆค่อยๆทำ นะ นะฮะ เริ่มเดินก็ค่อยๆเดินไปทีละก้าวนะครับทีละ step ไปเรื่อยๆนะครับ ออกคำสั่งในการเดินฟุต นะฮะ เดินด้วยความมั่นคงสบายๆนะหมาเดินนำไปข้างหน้าให้กระตุกมาข้างหลัง ให้เขารู้ พอสายจูงมันตึงแปลว่าหมาออกนอกโหมดนะครับเราก็ตึกกระตุกกลับมาให้เขารู้ พอเราหยุดเขาต้องหยุดนะครับ พอนั่งดีก็ชมเขาหนึ่งครั้งนะครับ